กราบสวัสดีครับพี่รักแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ FC หลานน้อยอุ๋งอิ๋งครับสวัสดีพี่ไก่ครับคอมเมนต์แรกขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับไลฟ์สดวุฒิเจริญทรัพย์มื้อนี้วันพฤหัสนะพี่น้องเนาะแล้วก็อีกหลายๆคนนะครับ คุณธวัชชัยสวัสดีครับ สวัสดีจ้านะครับบ่ได้ไลฟ์หลายมื้อพี่น้องนะครับนั่นแหละ ข้าจะไปเบิ่งไอ้คุ้มเซิงอยู่เลยบ่ได้ไลฟ์ครับ นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกคนเหมือนเดิมครับเป็นกำลังใจคุณวันชัยสวัสดีครับ <coughs> มาพี่น้องมาพูดคุยกันครับ หลังจากเข้าไปได้ไล่คุยกับพี่กับน้องยามมื้อเช้านะครับถึงยามมื้อแลงยามมื้อแลงผมอาจจะบ่ค่อยได้ไล่แล้วพี่น้องเพราะงานผมหลายนะครับตะกี้ผมจะไล่ยามมื้อแลง6 โมงโดยประมาณนะครับช่วงนี้อาจจะบ่ได้ไล่ครับช่วงนี้งานหลายแฮงนะครับเนาะยามมื้อเช้าก็ นี่แหละก็บ่ได้ไล่มาหลายมื้อครับมาคุยกับพี่กับน้องครับพี่กองเงินสวัสดีครับหายไปไสครับคือบ่เห็นไรหลายวันมาดิก็ติดธุระครับหลายอย่างครับช่วงนี้งานหลายครับก็มาแล้วมันก็สวยแล้วก็เลยแม่นครับมื้อนี้ถือโอกาสนะครับมา ไล่คุยกับพี่กับน้องเหมือนเดิมคือเก่าครับนะครับก่อนเฮาที่เฮาจะเดินทางนะครับไปงานมีตติ้งนะครับอยู่ที่สารคามนะครับในวันเสาร์นี้นะครับเนาะใกล้ฮอดแล้วครับมื้ออื่นมื้อเฮือนะครับเนาะแล้วก็หลายๆคนที่ เดินทางไปบ่ได้ก็เพิ่นมีกลุ่มปิดนะครับพี่น้องเนาะทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะ ได้ข่าวว่า ศิลปินดังเพลงติดกระแสนะครับเพิ่นสิขึ้นไปบนร้องบนเวที ครั้งแรกนะครับเนาะกับคุมเซิงนะครับผลงานเพลงคุมเซิงนะครับก็ ของศิลปินดังกำลังติดกระแสในตอนนี้นะครับทุกแพลตฟอร์มนะครับ หลายคนเอาไปเล่นนะครับเอาแผ่นเพลงไปเล่นนะครับเนาะสุดยอดครับนั่นแหละครับคือ ความดีความงามที่เพิ่นเฮ็ดไว้กับอีหลาน้องอิงนะครับเนาะมันก็ได้เพิ่นก็ได้รับผลนะครับตอบแทนอย่าง ยิ่งใหญ่อย่างหลายๆอย่างเลยพี่น้องแต่ซ้ำถึงรางวัลที่หนึ่งไปแหละพอกันชัยวิไสศิลป์นะครับเนาะนะครับ กับ เพลงที่ผู้ใดปลุกกระแสขึ้นมาก่อนก็สิน่าจะเป็นน้องเบียร์ครับแล้วก็หลายๆมากก็คือตอนนี้ก็โอ้โหคนเอาไปเล่นบักหลายครับนะครับเพลงคุ้มเซิงนะครับเป็นจังหวะสนุกสนุกโจ๊ะๆนะครับเนาะเพิ่นจะเอานำขึ้นมาลองในงานมีตติ้งแนวใดนะครับพี่น้องท่านใดที่อยากเข้าไปเบิ่งเพิ่นลองสดๆก็ทักไปที่เขากลุ่มปิดได้พี่น้องนะครับทักไปที่สาวน้อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับนะอ่ะก่อนอื่นมื้อนี้อีหลาก็สิมีไลฟ์สดทางต่อๆนะครับเนาะขายสบู่นะครับเนาะทางประมาณ6 โมงแลงนะครับของบ้านเฮานี่แหละนะครับ6 โมงเย็นนะครับจนน้องก็จะได้เดินทางเข้ามาโดมครับมื้อนี้นะครับเนาะเพิ่นก็สิไลฟ์อยู่โดมแล้วครับ <coughs> เพิ่นสิไลฟ์อยู่โดมแล้วครับมื้อนี้ มื้อนี้ว่าจะเอารถไปเปลี่ยนยางครับเดี๋ยวจักหน่อยสวยๆกันครับอันนี้รถมันตัวเสาอยู่จะเอารถไปเปลี่ยนยางครับนี่เพื่อจะเตรียมตัวเดินทางไปนะครับสารคามคุณศักดิ์สวัสดีครับหลายๆคนคิดฮอดคิดถึงเนาะบ่ได้ไลฟ์เคยคุยกันยามมื้อเช้าเสมอเสมอเนาะพี่น้องเนาะบางเทื่อกันแม่นช่วงนี้งานหลายแฮงครับก็บ่ได้ค่อยได้มาไลฟ์กับพี่กับน้องเว้ากับพี่กับน้องอะนะครับเนาะ53 คนครับ19ไลค์ฝากกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจวุฒิเจริญทรัพย์นำเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะเอาพี่ใดมีอันใดคอมเมนต์เข้ามาครับแลกเปลี่ยนความรู้สึกแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับหลายๆอย่างพี่น้องอยากถามอะไรก็ถามมานะครับพี่นเรศสวัสดีครับสวัสดีครับไม่เจอกันหลายวันคิดฮอดคือเก่าเหมือนเดิมมาสั่นหยุดหลายยุ่งหลายช่วงนี้เขามาทักทายครับอ๋อ <coughs> ก็คือว่าแหละพี่น้องนั่นแหละเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าครับบ่ถิ่มบ่ปากันคือเก่าครับนั่นแหละหลายๆอย่างก็เลยมื้อนี้ก็โอ้มาฮอดแต่เช้าก็เลยขึ้นไลฟ์คุยกับพี่กับน้องจักคราวก็สิไปเฮ็ดรถต่อครับนะครับหลายๆอย่างนะครับเนาะนั่นแหละส่วนมื้อวานนี้เนาะที่อีหล่านะครับไปร่วมกิจกรรมนะครับงานกีฬานะครับประจำจังหวัดนะครับเนาะพี่น้องก็ได้เห็นคลิปอยู่นะครับเป็นกำลังใจเสี่ยนนท์และทุกๆท่านแม่นครับก็อีกเรื่องนึงครับที่นะครับรถไฟนะครับพี่วราสวัสดีครับของเสี่ยนนท์ได้เกิดอุบัติเหตุนะครับเนาะที่พี่น้องก็ได้เบิ่งคลิปเบิ่งหยังเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีพี่ภาษาอังกฤษด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เสี่ยนนท์เป็นกำลังใจให้เกบีแล้วเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับทุกคู่ทุกคนนั่นแหละครับทีมงานที่เพิ่นเดินทางไปนะครับเนาะบ่เป็นหยังครับเพิ่นก็คือว่าปลอดภัยนะครับคลายออกคุ้มครองนะครับรถก็พอซ่อมได้แต่ว่าเป็นกำลังใจเสี่ยนนท์ครับไฟเฟยหยังก็แตกเบิดครับเป็นกำลังใจให้เรากับเกบีนะครับเนาะแล้วก็ทีมงานทุกๆคนนะครับเนาะที่เพิ่นเดินทางไปนะครับเมื่อวานเนาะนั่นแหละ นี่แหละครับการใช้รถใช้ถนนเฮาก็บ่ฮู้นะครับมื้อใดมันสิ สิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดแม่พี่น้องเนาะผู้ใดบ่อยากให้เกิดบ่มีคนอยากให้เกิดหรอกครับแต่มันเป็นอุบัติเหตุนะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจกำลังใจที่ดีสุดคือกำลังใจจาก FC พี่น้องเสี่ยนนท์รักวาอยู่กำลังใจที่ดีสุดเหนืออิหยังก็ตามแต่คือกำลังใจจาก FC นะครับเพิ่นคอมเมนต์ไปให้กำลังใจเสี่ยนนท์นะครับแม่บีแล้วก็ทีมงาน ทุกกูทุกคนนะครับเนาะนั่นแหละครับนี่แหละคือกำลังใจเหมือนเฮาได้กำลังใจจากอีหลานะครับเหมือนอีหลาได้กำลังใจจากพ่อแม่ FC นะครับเนาะนั่นแหละครับ หน้าที่ต่างกันความสัมพันธ์เหมือนเดิมอีหลายืนหนึ่งคือเก่าครับถูกต้องครับพี่นเรศ สุดยอดอยู่แล้วครับ นั่งไปได้เดินร่วมโอ้ยไปถือป้ายพุ่นเด้อลูกสาวห่า แต่ที่กำแพงบ้านน้องหญิงครับถือป้ายพุ่นเด้อ นั่นแล้ว <coughs> นั่งไปถือป้ายโอ้ยนะครับเป็นกิจกรรมนะครับของนักศึกษานะครับ งานเป็นงาน นักศึกษานะครับประจำจังหวัดนะครับศรีสะเกษ อีหลาได้ไปถือป้ายย่างถือป้ายครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโอ้ยเด็กเขาเจ้าประกาศกรีดว่าซั่นครับ นี่แหละครับคือ เอาจริงเขาก็เว้าได้เลยเนาะว่านะครับขวัญใจมหาชนอีหลีครับน้องครับขวัญใจมหาชนนะครับเนี่ยคือ น้องเป็นซุปตาร์น้องเป็นดาราศิลปินนักร้องนะได้เต็มปากแล้วพี่น้องนะครับส่วนนะครับทางจอแก้วเพิ่นก็สิเริ่มนะครับออกอากาศแล้วนะครับช่องวันนั่นแหละพี่น้องหลายๆคนอาจจะได้รู้นะครับเนาะอาจจะได้รับข่าวที่โพสต์ไปแล้วครับสวัสดีพ่อคิตาครับ JO 2พ่อกันนะพ่อเอ้ยพ่อกันวันที่ วันเสาร์บ่ที่30ครับ พ่อกัน ได้กินซอยจุแต่ว่ากินหลายไม่ได้หรอกนะครับแต่เช้าวันอาทิตย์ต้องเดินทางกลับนะครับเพื่อจะมาเห็นงานมัน เห็นบ่แม่นเห็นงานดอกผมรับงานไว้นะครับวันอาทิตย์ก็ บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวเช้าสวยๆพอแหละนอนตื่นขึ้นไปแหละครับคุณแวงสง่าสวัสดีครับ คือบ่ค่อยเห็น หน้า แท้เนาะคิดฮอดอ๋อบ่ได้ไล่หลายมื้อแล้วครับติดงานงานหลายแฮงยามมื้อแลงนี่คือจบเลยยามมื้อแลงนี่จบเลยครับตั้งแต่5โมงนะครับยัน3ทุ่มบ่ได้จอดเลยรถ ตั้งแต่5โมงยัน3ทุ่มครับ ช่วงนี้ผมรับงาน2โรงงานในฤดูกาลที่แล้วหรือว่าช่วงแรกๆผมแล่นแค่โรงเดียวเดี๋ยวนี้ผมแล่น2โรงครับเวลาห่างกันแค่ครึ่งชั่วโมงวิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับวิ่งไปก็วิ่งกลับ แล่นวนอยู่สิครับแล่นวนนะครับเพื่อเร่งเวลาของพร้อมเพื่อจะได้ให้ไม่ทันอีกโรงหนึ่งนะครับหลายๆอย่างตะกี้ที่มีช่วง นั่งรอเห็นผมนั่งรอรับกะเขาเห็นบ่อันนี้บ่มีแล้วครับแล่นไปทั้งเหยียบทั้งอิหยังล่ะครับนี่คือช่วงงานหลายก็ต้อง ต้องเอางานคือหลายหลายคือผมรับประจำเลยนะครับผมรับประจำเลยช่วงนี้แต่ว่ายังมื้อเช้าอาจจะมีเนี่ยครับมาคุยกันอาจจะบ่เสมอเนาะพี่น้องเนาะบ่เป็นหยังครับเฮาก็บ่ถิ่มบ่ปากันคือเก่าเบิ่งแยงกันคือเก่าครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องนะครับขึ้นฮอดก็ไปเบิ่งคลิปสั้นเอาเด้อพี่น้องเด้อสิ่งใดที่เบิ่งแล้วนะครับมัน ขัดหูขัดตาก็ต้องขอกราบอภัยพี่น้องไว้ณโอกาสนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ตามนะครับคอนเทนต์เนาะ นั่นแหละตามกระแสไปแต่ว่าคอมเมนต์มากก็มีแต่คอมเมนต์คือเอาตลกไหมพี่น้องเอาความฮาเอาความตลกมอบความสุขให้พี่ให้น้องไหมนะครับมอบความสุขให้พี่ให้น้องคือเห็นพี่น้องมีรอยยิ้มนะครับคนเฮ็ดเพิ่นก็มีรอยยิ้มเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็มีความสุขคนเฮ็ดเพิ่นก็มีกำลังใจทำนะครับเนาะนี่แหละครับ นี่แหละครับ คุณธวัชชัยครับเรียนไปใส่เงินหลายแห้งดิ เรียนไปได้ เรียนไปได้เงินหลายๆแห้งๆอ๋อขอบคุณครับ ก็นี่แหละครับช่วงที่เฮามีกำลังมีแห้งอยู่ก็ต้องเฮ็ดไปแหละพี่น้อง <coughs> คืออายุเฮามันก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆไหมนะครับช่วงที่เรามีกำลังสู้อยู่เฮาก็สู้ต่อไปครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกอาชีพ นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกอาชีพทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะนั่นแหละถึงจะเป็นอาชีพอิหยังก็ตามแต่ครับที่เฮา คือหลายๆคนแหละครับนี่แหละคือกำลังใจหลายๆอย่างครับเนาะเอาพอคิตะอยู่ลมาหน่อย แล้วเขามาเยี่ยมมายามขอบคุณหลายๆเลยครับนี่คือหลายๆอย่างครับแต่เรา มีเวลาเราก็เขามาเล่น แล้วเขามาทักทาย หลายๆอย่างนี่แหละความสุขของเฮานี่แหละครับความสุขของเฮาก็แค่อีกรถไทยทงหน้าเฮาโอ้ก็เบิ่งเฮาก็มีความสุขแล้วนะครับเนาะเมื่อวานก็ไล่เบิ่งคลิปเสมอครับนั่นแหละเดี๋ยว บ่ฮู้ว่าอีหลาเพิ่นสิเดินทางจักโมงนะครับเพิ่นสิเดินทางเข้าไปโดมเพราะว่ามีไลฟ์สดอยู่ 18:00 น. หรือว่า6 โมงแลงนะครับของบ้านเฮานั่นแหละนะครับไล่อีหยังแนวใดพี่น้องครับทางแอปดำอีหลาเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะผู้ใดผู้นั้นมีก็โหลดมาไว้นะครับเนาะไปเป็นนะครับเข้าไปถล่มผมรู้สึกว่านะครับสินค้านี้น่าจะเป็นสินค้าตัวใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะครับเนาะตั้งแต่เฮาติดตามอีหลาที่ไล่มานะครับน่าจะเป็นสินค้าเจ้าใหม่หรือเปล่า นะครับคุรีสวัสดีครับโอ้คืนฮอดกันบ่คุรีนั่นแหล้วนะครับเนาะหลายๆอย่างครับ ช่วงโปรโมทค่ายออกพ่อกันดูครับคุรีนะครับเนาะทักทายมิตรภาพดีๆที่เด็กน้อยผู้นึงสร้างมาให้ฮู้จักกันนะครับแล้วก็พี่ปณีครับแม่ปณีสวัสดีเด้อจ้าเด้อนะครับมิตรภาพดีๆที่เฮาได้มาพูดคุยกันเทื่อซุมื้อนี้ผมเชื่อว่าท่านเฮาบ่ได้มาเป็น FC หลายน้อยจ้างก็บ่ฮู้จักกันครับแม่น นั่นแหละหลายๆอย่างครับ นะครับเนาะคุณสาวสินสวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆสวัสดีจ้า มันเป็นสิ่งที่ บ่ฮู้อะครับมันเป็นสิ่งที่เฮารู้ว่าเฮาอบอุ่นน่ะนะครับเนาะกุลีบอกว่าสวัสดีพ่อแม่อีหลาด้วยนะครับฝากกดติดตาม <coughs> ช่องเอียง เพิ่นมีสองช่องครับฝากกดติดตามครับนะครับคุณสุภสิทธิ์คุณเล็กสวัสดีครับคุณเล็กนะครับ ผ่านบางเสาธงไหมคะ ตอนนี้ผมอยู่บางบอแม่นะครับเดี๋ยวผมจะรถไปเปลี่ยนยาง ผมจะรถไปเปลี่ยนยางเพื่อจะเดินทางไปสารคามแม่นกับยางรถตู้แหละ6 เดือนเปลี่ยนเที่ย6 เดือนเปลี่ยนเที่ยแล่นหลายก็ธรรมดาครับรถการมันใช้งานนะครับมันสึกหรอแล้วนะครับเนาะเฮาใส่งานนะครับหลายๆอย่างนะครับซึ่ง มันก็มีอายุการใช้งานมันแหละครับนะครับทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งของรถนะครับมี คือเฮาแล่นหลายนะครับหลายคนว่าโอ้คือ6 เดือนคือเปลี่ยนแล้วแต่ว่าแล่นมื้อหนึ่งก็บ่ฮู้จักกิโลแม่พี่น้องเดือนหนึ่งก็บ่ฮู้จักกิโลการใช้งานของอย่างมันมีหนึ่งก็คือการที่เฮาซื้อมาแล้วเฮาจอดนะครับมันก็สินับเป็นปีจักปีใช้ได้จักปีสองก็คือการที่เราใช้รถมันนับเป็นกิโลผู้ใดที่แล่นรถดูๆนะครับเขาสิคิดเป็นกิโลแล้วดูการหน้ายางหยังพร้อมแล้วก็ลักษณะแล้วก็การเฮาสัมผัสยางเฮาแล่นรถหยังมันสิมีผิดปกติหยังก็ตามแต่เฮาก็ต้องเปลี่ยนไปก่อนครับ คุณวุฒิ มา ทำถึงมากครับ คุมเซิงสุดสุดซูเปอร์แมนบ่สุดสุดสุดซูเปอร์แมนโอ้ยขอบคุณหลายๆครับแต่ว่าผมก็อายอยู่ได้เพราะผมไปผมจิ เอาหน้าไปไว้ใส่แต่ว่าเอาความอายทิ้งไปครับก็คือ แค่พ่อแม่ FC เพิ่นได้ยิ้มในหัวนำก็โอเคแล้วครับคือ เอาเก่งอะนะครับการที่เฮาจะเฮ็ดคอนเทนต์หยังก็ตามแต่ครับความอายคือเอาไว้ก่อนนะครับเนาะแต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดมันน่าเกลียดหลายปานใดนะครับเพื่อความสนุกสนานของพ่อๆแม่ๆที่เพิ่นได้รับชมนะครับเนาะแล้วก็ คนเฮ็ด เพิ่นเห็นคอมเมนต์อิหยังก็ตามแต่แล้วก็เราก็มีความสุขนะครับที่เพิ่นคอมเมนต์มาดีแท้หัวเป็นหัวแท้อิหยังแท้หรือว่าจะติ๊กเกอร์หัวเราะอิหยังก็ตามแต่นะครับซึ่งเราได้อ่านแล้วได้ดูแล้วเฮามีกำลังใจในการสร้างผลงานสร้างคอนเทนต์อิหยังให้พี่น้องได้เบิ่งกันสำหรับกับคลิปอีหลาน้องอิงนะครับเนาะนี่แหละครับก็คือหลายๆอย่างนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกนะครับ ทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ นะครับแล้วทุกการติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับเนาะคุณเรียกว่ากำลังใจทุกๆเฮงๆปังๆเงินทองไหลมาเทมาเช่นกันเด้อครับเด้อคุณเรียนั่นแหละครับนะครับถ้ามีงานจ็อบช่วยโทรบอกด้วยนะถ้ามีงานจ็อบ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 พอจอดที่บางเสาธง โอ้หกล้อหกล้อผมบ่ค่อย หกล้อผมบ่ แม่นถ้าเป็นกระบะตู้ทึบได้อยู่ครับกระบะตู้ทึบจะมีทีมงานที่ปล่อยงานอยู่ในกลุ่มอยู่แต่หกล้อผมบ่มีพี่ปานนี้แม่นครับผมบ่มีกลุ่มหกล้อมีแต่กลุ่มกระบะตู้ทึบแล้วก็กระบะแล้วก็รถตู้ VIP นะครับเนาะที่ สวัสดีครูวีระนะครับศรีสะเกษ Official นะครับ สวัสดีด้วยครับ สวัสดีจ้า ใช่ค่ะ ความสนุก ความสุขและกำลังใจค่ะ เนี่ยนะครับเนาะเป็นกำลังใจกันกำลังใจดีๆ แล้วก็ส่งกำลังใจให้เสี่ยนนท์แล้วก็แม่บีแล้วก็ทีมงานเพื่อนนำครับถึงเมื่อวานได้เกิดรถไฟนะครับรถไฟได้เกิดอุบัติเหตุนะครับ อยู่สามหมอบ่แม่นบ่แยกสามหมอเนาะเฮาได้เบิ่งคลิปกันแล้วแหละนะครับเป็นกำลังใจ คนขับก็บ่เป็นหยังไรครับก็เป็นกำลังใจนะครับ เป็นกำลังใจคนปลอดภัยก็โอเคแล้วเดี๋ยวเพิ่นก็สิซ่อมนี่ครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับ เสี่ยนนท์แล้วก็แม่บีนำนะครับเนาะนั่นแหละหลายๆอย่างนะครับ คุณทวีศักดิ์กำลังใจครับขอบคุณหลายๆครับ30นี่เจอกันครับ โอเคครับ ครูรีวีระนะครับศรีเกตหลายๆคนนะครับ ที่ได้มาหูจักกันช่วง เอาจริงอะ JO 1 JO 2ยังก็ตามแต่ที่พวกผมเดินทางไปครับ คือมิตรภาพดีๆ ที่เฮาได้มาหูจักกันไหมครับ จริงนะครับเอาจริงคือคุณเต้าแคนสวัสดีครับ เจริญพรยามเช้า คุณวุฒิเจริญทรัพย์นมัสการพระเจ้า นมัสการครับ พระเจ้าค่ะพระนะนมัสการนะครับทางพระคุณเจ้าเด้อครับที่ได้เข้ามารับชมนะครับไลฟ์สดในครั้งนี้นะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับ นะครับนั่นแหละ หลายๆอย่างแหละครับพี่น้องเห็นมุมใดพี่น้องเอียงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ จะถามยังครับถามคอมเมนต์มาถามได้สิ่งใดที่ผมนะครับ ตอบได้ก็สิตอบสิ่งใดที่ไม่มีข้อมูลหรือว่าเป็นข้อมูลเท็จนะครับ ผมก็บ่สามารถที่จะมานำมาเว้าให้สู่พี่สู่น้องฟังได้นะครับเนาะผมจะตอบสิ่งที่นะครับมีข้อมูลที่ 100%หรือว่าเป็นความจริงที่ 100%เท่านั้นครับทานข้าวเช้ายังเนาะบ่ท่านเฮ็ดอยู่พี่วันนี้เดี๋ยวผมก็สิไปเปลี่ยนยางรถแล้วเปลี่ยนยางรถแล้วก็สิ เอารถกระบะไปล้างครับกระบะตู้ทึบเขาเพิ่งเอากลับมานะครับเอาไปล้างแล้วก็รออีกเจ้าหนึ่งมาเอาครับ <coughs> เพิ่นชี้ไปแล้วเพิ่นไม่ได้ล้างครับ ตอนมาเอาผมล้างให้อยู่แต่กลับมาบ่ล้างก็บ่เป็นหยังครับ เพราะว่าผมรถคันนี้ผมไว้คนเซาครับ เอาไว้คนเซานะครับเนาะคือแท็กซี่แหละครับเอาไว้คนเซาแล้วเขาก็เอามาคืนแล้วก็ผมก็ต้องล้างแล้วก็ไปเช็คแล้วก็เอามาจอดไว้เลยอีกเจ้าหนึ่งรอส่งรถเจ้าผมจะมาเอามือใดครับผมอยู่บ้านก็เอาได้แต่ผมบ่อยู่บ้านก็เอาบ่ได้นะครับเนาะ สวัสดีพี่ภาษาอังกฤษนะครับสวัสดีเต้าแคนนั่นแหละมาพัทยาเจอกันครับบอกว่าพี่ทวีศักดิ์อยู่พัทยาบ่ ถ้าเบิ่งคิวงานพี่น้องครับว่าคิวงานเฮาเพิ่นทางต้นสังกัดเพิ่นก็บ่ได้โพสต์นะครับเฮาก็บ่สามารถเว้าได้นะครับเนาะ นะครับแต่ว่าเว้าได้คือตอนนี้คือเว้าได้แบบชัดเจนแบบ 100% เลยคือเว้าได้คือ30นี่ครับงานมีตติ้งผู้ใดไปบ่ได้เข้ากลุ่มปิดครับใครไปไม่ได้เข้ากลุ่มปิด นะครับเนาะ นั่นแหละแต่ว่าอยากให้พี่น้องได้ไป พี่น้องเห็นบ่ไอ้กระแส คุมเชิงน่ะนั่นแหละได้ข่าวว่าบอสเพิ่นสิเอาศิลปินนะครับนักร้องที่ร้องคุมเชิงนี่ขึ้นเวทีตัวพี่น้อง นั่นแหละสิเป็นผู้ใดก็ถาเบิ่งครับท่านไปบ่ได้เขากลุ่มปิดครับเพิ่นมีกลุ่มปิดตัว บ่เจ้าว่าท่านข่าวเด้นั่นแหล้วนะครับนมัสการนั่นแหละนะครับพี่ประพันธ์สวัสดีครับ นั่นแหล้ว เข้ามากดไลค์ให้ครับขอบคุณหลายพี่ประพันธ์เนี่ยพ่อกันอยู่บางไงเนาะจำได้บ่แล้วครับ นะครับครูวีระบอกว่าความจริงใจที่มอบให้คือมิตรภาพที่ดีค่ะถูกต้องครับ คือมิตรภาพที่เด็กน้อยผู้หนึ่งอะนะครับเด็กน้อยคนหนึ่งนะครับ ซึ่งตามหาฝันของตั้งแต่ยังบ่ทันเข้าวงการนะครับพัฒนากับของตั้งแต่บ่ทันเข้าวงการนะครับร้องเพลงนำตลาดนัดแล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรียน นะครับร้องเพลงร้องลำแล้วก็ไปขึ้นนำรถแห่นำหมอลำซิ่งถึงทุกวันนี้นะครับน้องเป็นซุปตาดาราซุปตาดารานักร้องนะครับศิลปินดารานักร้องได้เต็มปากนะครับจอแก้วเพิ่งก็ลงสู่จอนะครับเดือนสิ้นเดือนนี่แหละครับสิ้นเดือนนะครับทางช่องวันนะครับเนาะผมเชื่อว่าพี่น้องหลายๆคนซื้อโทรทัศน์ไว้แล้วตั้งแต่อีหลาเข้าวงการมานี่ผมเชื่อว่าพี่น้องหลายๆคนนะครับโทรทัศน์ห้างมีแล้วแม่นบ่เบิ่งโทรศัพท์ห้างแต่ว่าช่องวันเพิ่นก็ในโทรศัพท์เพิ่นเบิ่งย้อนหลังได้ครับในช่อง YouTube นะครับทุกวันนี้มันทันสมัยนะครับเนาะอ่ะนะครับนั่นแหละก็รอติดตามกันครับรอติดตามกันนะจ๊ะนะจ๊ะ นั่นแหละครับ ถ้าไม่ขึ้นบอก บอสบอกว่าปลดฟ้าแลบโอ้ย เล่าขึ้นอยู่แล้วครับ พอกันใช่แต่ว่าเรากำลังท่องเหนืออยู่นะครับ <coughs> แมนโอ้เพลง10จักปีแล้ว10กว่าปีแล้วเด้เพลงนี้10กว่าปีแล้วเด้พี่น้องนะครับ เพลงพอกันใช่นี่10กว่าปีแล้วเด้ เราว่า10กว่าปีแล้วเห็นเราว่านะครับในไลฟ์ในคลิปนะครับบอสสวัสดีพี่เดือนครับสวัสดีคนหล่อโอ้สวัสดีมาแล้วมาแล้วสวัสดีตอนเช้าๆคนหล่อนะครับ ก็เลย ให้เรียบร้อยแล้วครับเมื่อวานลูกสาวน่ารักมากโอ้ยน่าฮักเสมอพี่น้อง เดี๋ยวเมื่อวานเพิ่นไปซื้อถือป้ายพร้อมตัวปุ้ย